ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือหอพระไตรปิฎก วัดพระธาตุหริภุญชัย พระไตรปิฎกนี้มีความสำคัญกับพระพุทธศาสนามาก คนสมัยโบราณนั้น นอกจากสร้างพระธาตุให้คนบูชาแล้วเขายังสร้างหอพระไตรปิฎกเอาไว้ด้วย ถือว่าเป็นของสูงต้องสร้างไว้สูงนี่ หลายคนผ่านมามองข้ามไปเวียนเทียนรอบพระธาตุกันหมด ลืมสังเกตเห็นหอพระไตร วัดทุกวัดนั้นต้องมีพระไตรปิฎก คนที่ฉลาดสามารถหรือว่าเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เก่งๆเขาต้องสร้างพระไตรปิฎกไว้ในวัดหนึ่งแห่งเป็นอย่างน้อยเรียกว่าหอไตร วัดใหญ่ๆจะต้องมีหอไตร ก็คือเป็นเหมือนห้องสมุดนั่นแหละ ไว้ให้พระเณรได้ศึกษาแล้วต้องยกไว้สูงด้วย มีความ สำคัญเทียบเท่ากับพระพุทธและพระธาตุ เนี่ยต้องสร้างไว้ในที่ที่น้ำไม่ท่วม ปลวกไม่ขึ้นไปกัดกิน นี่ ถ้าเราไม่มีโอกาสได้เวียนเทียนรอบพระธาตุมาเวียนเทียนรอบหอไตรก็ได้ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยแห่งนี้ หอไตรสำคัญมากเป็นหอแดงเนี่ยหอแดงอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับพระวิหารและอยู่ใกล้ๆกับพระธาตุนะอย่าลืมมาไหว้ด้วย ยกมือไหว้พระธาตุแล้วอย่าลืมไหว้พระธรรมที่นี่ อายุก็คงจะหลายร้อยปีคู่กับวัดมานานเนี่ย ตัวข้าพเจ้าเองนั้นมาเนี่ยก็มองข้ามเหมือนกันก่อนกลับแล้วสังเกตเห็นว่าหอพระไตรอยู่ตรงนี้เอง คนโบราณเขาฉลาดเขาสร้างไว้ตรงนี้ในที่เดียวกันหมดเลยเนี่ยตรงนี้หอพระไตรปิฎกมีป้ายเขียนไว้ชัดหอพระไตรปิฎกหรือหอธรรม ส่วนใหญ่จะเก็บพระไตรปิฎกแต่ว่าเก็บหนังสือธรรมะอื่นๆด้วย หอแดงให้สังเกตนี่หอแดงหอแดงนี่ถือเป็นหอที่มีความสำคัญ หอเก็บพระธรรม มีเทวดารักษาด้วย อายุก็ยืนยาวนานพอๆกับอายุของวัด นี่หอแดงขึ้นไปไหว้แล้วเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ด้วยก็ได้ แต่ต้องถอดรองเท้าข้างล่าง ไหว้พระธรรมก็จะทำให้เราฉลาดสามารถเก่งในธรรมะเป็นคนมีปัญญา เนี่ยหอธรรม หอพระไตรปิฎก อย่าลืมมาไหว้ที่นี่อย่าไหว้แต่พระธาตุอย่างเดียวไหว้พระธรรมด้วยไหว้พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย อยู่นี่ ดูให้ดี สวยหอธรรมดูดูดูมีนกอยู่ด้วย ปัจจุบันคนไม่ค่อยเข้านกเลยยึดครองที่เลย นกเลยยึดครองแทนเลย
นิจจังอิตังภาวนา นิพ